สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องนะครับ ชาว YouTube เพจร้านสตังเครื่องหนังพิษโลกนะครับ ผมช่างชัย handmade นะครับ วันนี้มารีวิวกระเป๋าเอกสารนะครับ ตัวนี้เป็นออเดอร์ของลูกค้านะครับ ซึ่งมีโจทย์บอกว่า ต้องการกระเป๋าสองสี ทูโทนนะครับ น้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะ ขนาดอยู่ที่ สิบ นิ้วคูณ สิบสอง นิ้วนะครับ สิบ นิ้วคูณ สิบสอง นิ้ว ความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับ ความสูงอยู่ที่สิบ นิ้วนะครับ งานตัวนี้นะครับเป็นเอกสาร นะครับ เล็กๆนะครับ กระเป๋าเล็กๆ มีหูหิ้วนะครับ ส่วนสายนะครับอ่ะมามาเริ่มที่สายเลยนะครับ สายมีขนาด หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับ หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับ มีรองบ่าให้อยู่ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ถักขอบด้วยด้ายเทียนนะครับ ตัวนี้เป็นงาน handmade เลยนะครับ เป็นงานจักรและงาน handmade ผสมกันนะครับ เป็นงาน machine และงานมือนะครับ ผสมกันทำให้ออกมาสวยงามนะครับ ส่วนตัวสายเนี่ย เราประกบกันนะครับ ประกบเป็นหนังชนิดเดียวกันทั้งหน้าและหลังนะครับ เฉพาะสายก็ หลายตังค์แล้วนะครับนะฮะส่วนหัวตัวนี้เป็น อ่าจริงๆแล้วเป็นหัวเข็มขัดเลยนะครับ หัวเข็มขัด ตัวนี้แข็งแรงทนทานสวยงามด้วยนะครับ เป็นหัวเข็มกลางสายความยาวพอดีนะครับ ส่วนหน้ากระเป๋านะอ่ะมาดูหน้ากระเป๋า มืดไหม มืดไหมมืด อย่างนี้มืดไหมอย่างนี้ก็มืด อ่ะอย่างนี้อ่าอย่างนี้ไม่มืด นะครับ ส่วนหน้ากระเป๋านะครับ เข็มขัดก็ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง นะสาเอ้ย หนึ่งจุดสอง ครับ ส่วน ตัวล็อกก็เป็นหัวเข็มขัดนะครับ ตัวนี้เป็นทำไว้หลอกนะครับว่าเป็นหน้าเข็มขัดสามารถปลดง่ายๆ คือตัวนี้นะครับปลดล็อกมาเลยนะครับ ส่วนสายนะครับ ดูลักษณะว่าจะยาวเป็นพิเศษนะครับ ลูกค้าต้องการให้ยาวนะครับ ยาวแบบตัวกระเป๋าไปอีกสองนิ้วนะครับ เราก็จัดให้ตามคำขอนะครับ แต่ถ้าผมทำเองจะอยู่ประมาณแนวหน้ากระเป๋านะครับ ประมาณขนาดนี้นิ้วชี้ผมเองนะครับ อันนี้โจทย์ของลูกค้าต้องการให้เพิ่มความยาวเราก็จัดให้นะครับ เปิดออกมานะครับ เปิดออกมา มีกระเป๋าใบเล็กนะครับสองใบนะครับสองใบอยู่ข้างหน้า สามารถใส่ โทรศัพท์ได้เลยครับ ใส่โทรศัพท์แล้วปิดได้มิดเลยนะครับ ตัวนี้สองอันนะครับ แล้วก็ซิปด้านหน้าหนึ่งซิปนะครับ อย่างเช่นเคยนะครับซิปของเราจะเป็นซิป วาย เค เค นะครับซิป วาย เค เค อย่างดีนะครับซิป วาย เค เค ไนลอนนะครับ เปิดกระเป๋าออกมานะครับ เปิดกระเป๋าออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ เห็นเป็นซิปนะครับ จะมีลักษณะเป็นซิปอยู่ แล้วก็มีช่องใส่เอกสารนะฮะ หรือเรียกว่าช่องโดเรมอนที่ผมเรียกนะครับ ส่วนด้านหน้าในของกระเป๋านะครับ ก็ผมจะทำเป็นช่อง ใส่โทรศัพท์ได้อีกสองเครื่องนะครับ แล้วก็มีช่องใส่ปากกา แล้วก็ ช่องเล็กๆอีกหนึ่งช่องครับ ด้านในเป็นหนังแท้นะครับ เป็นหนังแท้ เป็นหนังกลับทั้งหมดเลยนะครับ ซับในก็เป็นหนังนะครับ ส่วน ด้านหลังของกระเป๋านะครับ ด้านหลังของกระเป๋า เราก็จะมีซิปให้อีกหนึ่งช่องนะครับ พร้อมลวดลายอีกด้วยนะครับ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือตัวฝากระเป๋ารอบเลยนะครับ รอบใบกระเป๋าเลยนะฮะ เราถักเป็นงาน handmade ให้ครับ เป็นด้ายเทียนอย่างดี สีน้ำตาลเข้ม ออกมารูปร่างสวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็เป็น ใบแรกของผมเหมือนกันนะครับ สีลักษณะแบบทูโทนรุ่นนี้นะครับ ทำออกมาสวยงามนะครับทำออกมาสวยงามดูดีมากเลยนะครับ ส่วนมือจับก็จะมีมือจับด้วย เป็นหนังทั้งหมดเลยครับ เป็นหนังทั้งหมดนะครับ ตัดเย็บนะฮะส่วนสายนะครับ ด้านข้าง เราจะไม่ทำเป็นตัวอะไหล่นะครับ ตัวอะไหล่จะทำให้กระเป๋าพังง่าย ผมใช้เป็นกระดุมนะครับ กระดุม วี ที ปลดนะครับ นะ ดุม วี ที สองตัวเลยนะครับ เพื่อความแน่นหนา ถ้าลูกค้า หรือเจ้าของใช้ไม่ต้องการสายนะครับ เราก็สามารถถอดออกได้ใส่ไว้ในกระเป๋าหิ้วแบบนี้ได้นะครับ ส่วนสายเนี่ยผมว่า ความยาวโอเคสวยงามนะครับ ดูลักษณะสวยงามสมส่วนเลยนะครับตัวนี้นะลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อ้าวลืมเลยนะครับ ความหนา ความหนาช่องตัวนี้อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ ความหนาช่องด้านหน้าอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ รวมกันอยู่ไม่เกิน สี่ นิ้วนะครับ ประมาณสัก สามจุดแปด นะครับ สามจุดแปด นิ้ว ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากผลงานชิ้นนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเครื่องหนังนะครับ เกี่ยวกับเครื่องหนังก็ติดตามที่เพจ Facebook ได้นะครับ พิมพ์ว่า ร้านสตังเครื่องหนังพิษโลกนะครับนะครับ แล้วส่วน YouTube ก็จะเป็น ช่องของผมเองคือช่างชัย handmade ก็ฝากผลงานชิ้นนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ